โอ้โห กว่าจะไอ้เหี้ยชวนตั้งแต่2 ทุ่ม
น้องครับ รอบนี้เกมนี้ก็เหมือนกันพักเข้าโฆษณา
ผมไฟช้าไฟฟ้า โอ้โหขาดไม่ได้จริงๆ99 วัน
มาเฟียยังฮะ
แล้วกดบีเปิดร้านค้าได้ด้วย
ใครดู
เกมนี้ไม่มีผีครับ น่าจะเป็นกวางเนาะ
วางเหี้ยอะไรอะ มึงจะตามมาเกมนี้เหรอ
ทุกคนเอียง จะไม่มีกวางใช่ไหม จะมีกวางโผล่มาหรือเปล่า
มึง อยากขับมอเตอร์ไซค์ไปตบปากมึงสักทีว่ะ ขอสักทีได้ไหม
กลัวที่ไหนอะเอ้ยเมื่อกี้เหมือนไอ้กวางเลยอะ
มึงเลิกไอ้เหี้ยกวางเหี้ยปัญญาอ่อนดิสัตว์กูหมั่นไส้เลยไอ้สัตว์
อ๋ออนาดาเล่นกับเพื่อนเหรอ99วันใช่ไหม
กูซีดจัดเลย มันวาร์ปเรื่อยเลยวะ มันวาร์ปชั้น2เว้ยแสงมันอยู่ด้านบน
ไปดู
อะไรวะ
ไม่ดูค่ะ เพื่อนพี่หยาบเกิน
<laughs>
<laughs>